สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะฮะอยู่ผม Steve Legender ครับ วันนี้ผมหายไปนาน
A Demacian does not retreat.
หายไป นานเลยครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า League League of Legends นะฮะ หรือจะอ่านว่า League ก็ได้ครับ <laughs> ก็มัน L E G U E ฮะแต่จริงๆเขาอ่านว่า League นะ
The warrior spirit is never broken.
ฮะ อย่าไปอ่าน League เด็ดขาดนะฮะ
Welcome to Summoner's Rift.
<laughs> อย่าไปอ่านเด็ดขาดนะ เดี๋ยวเอาเสียงลงหน่อย เสียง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 ทั้งหมด อ่า งั้นก็ขึ้นมาหน่อย อ่า อย่างนี้พอ นะครับผมก็ผมเป็นคนที่เล่น
Victory calls.
MOBA ไม่เก่งนะ ต้องขอเตือนไว้ก่อน เราก็เลยมาในโหมดระบบ อ่า ระบบ อ่า บอทเริ่มต้นนะฮะ บอกให้กูเปิดกล้องอิสระ อ่า เปิด เปิดให้ เปิดให้ อ่า เปิดให้ เปิดให้
My king commands.
เปิดให้แค่นี้ นะฮะ
Thirty seconds until minions spawn.
ก็ ไป ไปกลาง ไปบนนะกัน ไปบนกับฟิโอล่านะครับ ตัวที่ผมเล่นอยู่นี้มีชื่อว่าซินจาวนะฮะ
Sound the march.
ซินจาวนะหนีห่าว ซินจาวรู้สึกดูจากท่าทางของพี่แกแล้วนี่เป็น อ่า เป็นนักรบจีนนะฮะ นักรบ อ่า
Always forward.
ไม่ ไม่ใช่ซามูไร <laughs> ที่ อ่า เป็นนักรบหอกนะฮะ เหมือนแบบไงอะ
First blood.
อ้าว โอ้ พวกมึงรีบกันยัง โอ้ พวกมึง อ้าว
Minions have spawned.
Only actions truly speak.
อ้าว ใครมา ใครก็มาวางหวาดเอาไว้วะเนี่ย แหมก็เป็นฮีโร่ที่เป็นไม่ใช่ฮีโร่ เป็นแชมเปี้ยนที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยฮะตัวนี้ อืม ผมเล่น MOBA ไม่ เก่งนะก็จะลองฝึกๆเล่นไปดูนะฮะ
It shall be done.
เล่นกับบอท คือจัดทีมคนสู้กับบอทนะฮะ อืม ถามว่าบอทเริ่มต้นมันเก่งไหม มันก็ไม่เท่าไหร่อะนะ
To triumph!
มันก็พอสู้ได้อะ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แล้วทำไมข้างบนต้องมีโชแกตด้วย ผมไม่เข้าใจอะ ทำไมโชแกตต้องมาด้วย ผมเรียกมันว่าเจ้าเดียโบครับ มันดูดูตัวมันเหมือนเหมือนเหมือนเดียโบ มากเลย
It shall be done.
ผมผมไม่มีสมาธิจะเล่นแล้วเนี่ย ต้องเก็บ โอ้โห เปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรอพี่ โอ้ ช่วยเพื่อน รักเพื่อน กูรักเพื่อน
The warrior spirit is never broken.
กูรักเพื่อน แต่เพื่อนรักกูหรือเปล่า โอ้ โหโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ว้าไป เออ นั่นแหละ อ่า เราสนับสนุนเพื่อนนะครับ แหม คีปตัวนี้กูขอแล้วกัน อ่า เอ
Fate has made its choice.
อ อ้าวอ้าวอ้าว โอเค ไม่ไป <laughs> แม่ง เหลือนิดเดียวตลอดเลย แม่งหนีไปได้ แม่งหนีไปได้ตลอดเลยนะ มีสถิติ Axis หนึ่งนะ
Press the assault.
อืม ก็ขอ skill up พุ่งเข้าไปชนเลยกัน เดี๋ยวมัน นั่นไง นั่นไง นั่นไงครับ นั่นไงครับ ผมจะเสี่ยงไหม เสี่ยงนี้ปะ
Always forward.
อุ้ยโอ้โหเดียโบมาด้วย เดียโบมาด้วยไม่เสี่ยงแล้ว เดียโบมาด้วยไม่เสี่ยงแล้ว เดียโบมาด้วยใช้ขวดฮิวเดียโบใช้ขวดฮิวแล้วสวน สวน สวน สวนไม่ไหวแล้วมันมา สวนไม่ไหวแล้วฮิวฮิวแล้วสวน สวนฮิวแล้วสวนฮิวแล้วสวน โอ้ยนาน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 จะเล่นกูอีกแล้วนะเดียโบ
A Demacian does not retreat.
นะ แหม อันนี้มึงอ่ะ อ่านี่กูเปิดเปิดสู้ กูเปิดสู้ ใจดีสู้วอลวิก สู้ชาวป่า โอ้ ไม่มีอะไรฮิวแล้ว
Victory calls.
ตอนนี้ จังหวะนี้ฟิโอล่าฟิโอล่าอยู่ไหน เมื่อไหร่ฟิโอล่าจะมา โอ้ฟิโอล่า มาช่วยกูด้วย กูไม่กล้า โอ้แม่งเยอะ
To triumph!
แก๊งกันอย่างนั้นฟิโอล่าครับ เออ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เออให้มันได้อย่างนั้นให้มันได้อย่างนั้น มา เออให้มันได้อย่างนั้นดิแหม ซึ่งตอนนี้ creep ตีกูจะตายแล้วกูตายเพราะ creep โอ้มาเพื่อนเราพร้อมช่วยผมจับวอลคลายฮะ skill นี้ความสามารถของมันก็คืออ่า วอลคลายก็คืออ่าจะตีเอ่อโจมตีเร็วเพิ่มขึ้นแบบ คือตีเร็วเพิ่มขึ้นมากๆนะฮะในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะค้างไว้ประมาณอ่า อ่าซินเจ้ารับการฟื้นฟูนะครับ คือโจมตีครบสามครั้ง skill นี้จะช่วยฟื้นฟูด้วยนะ แล้วก็หูร้องก้องทุกสนาม แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้ creep แม่งเล่นกู ขอ creep สักตัว ไอ้เหี้ยโชแกตโชแกตจะเล่นกู โอ้โห โชแกตจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ส่งเคราะห์ช่วยส่งเคราะห์ โอ้ขอ
Perish with
กูขอ กูก็ไม่ได้ <laughs> กูขอแล้วกูมันก็ไม่มีใครให้กู แหม่นะ คนพวกนี้ แหม่
My king commands.
ผมคนยอบตีเร็วนะฮะ ไอ้ ไอ้นี่นี่ มา คือมาแค้นแล้วทีไรแล้วไม่มีสมาธิเล่นเลย แหม่ <laughs> มาอีกแล้วเหรอ โอวิก
Always forward.
ฉายามคือเจ้าป่าผมเรียกมัน อืม มาเด็ก โอ้ killing spree killing spree แล้วเหรอเพื่อน เออ
Sound the march.
คือตอนนี้คืออยากให้แม่งตายมากเลยครับ แม่ง แม่งคือแบบมันได้ kill เยอะกว่ากูแล้ว กูต้องให้มึงตาย โอ้ มันแก๊งมาแล้วอ่ะ ฟิโอล่าช่วยหน่อย
It shall be done.
แหม ติดสถานะอะไรเนี่ย ฮะ เดียโบ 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 โอ้ ไม่ทันหรอกเดียโบ ไม่ทันหรอกฟิโอล่า ฟิโอล่าช่วยตูที อุ้ย
To triumph!
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ไม่ดีแน่ อย่างนี้ไม่ดีแน่ โอ้โห กูไม่ยอมกลับ กูไม่ยอมกลับ <laughs> ไอ้มันเล่นยังไงวะเนี่ย
Only actions truly speak.
เอ้า ชิบหายแล้ว ผมขอกลับก่อนเนี่ย ขอตัวก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ไม่ไหว ชีวิตนี้ไม่ไหวแน่นอน กลับกลับกลับ ของ อย่าแหลกสิลูก ของ เตรียมออกเลย ออกไอ้หานนี่ก่อน
A Demacian does not retreat.
อ่าได้เห็นว่าผมออกของไงไม่ถูกนะสำหรับตัวนี้หรือว่าออกของไม่เหมาะสมในจังหวะนะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนี่ย อืม โอเค ตอนนี้แต่ละเลนเป็นอย่างไรมั่ง โอ้ ตอนนี้ แอนนี่นะสถานการณ์เข้มข้นมาก โอ้ยแอนนี่ ตอนนี้ อ้าว อาทอก อาทอก บับ ไอ้เหี้ยไม่หา
Victory calls.
โอ้ จุดเดียวเท่านั้น จุดเดียวเท่านั้น อาทอกไปเลย จุดเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้กูเจ้มจนกับเดียโบมาก ขอคีสักตัวเถอะ
The warrior spirit is never broken.
อืม ตอนนี้เวล เวล ผมไปเลยดีป่ะ รอฟิโอล่าก่อนดีป่ะ ฟิโอล่าก็จะมาแล้วนี่ อืม เอาเลยละกัน
Their lives are forfeit.
เอาเลยละกัน เสริมวอลคาย เสริมวอลคาย เสร็จยังล่ะลูก มา เปิด เปิดวอลคาย วอลคาย วอลคาย
Here's a tip
วอลคาย เมื่อไหร่ skill นั้นจะ reload ล่ะลูก
and a spear behind it.
เร็วๆลูก warp เข้าไปตี warp เข้าไปตีลาดชาวบ้านเขา โอ้แล้วจะตาย โอ้จำกรรมจะตามสนองอะ
Only actions truly speak.
โอ้ ไม่ได้ เล่นกับเล่นเล่นกับ creep เกมนี้ไม่ไม่ได้ มาตีตี ขอ creep หน่อย คุณเวลเยอะกว่าผมนะคุณฟิโอล่า
Their lives are forfeit.
โอซ่า คุณโอ๊ตนะ แหมเจมจนจริง หลอกกล้องอยู่นะฮะ กล้องไม่มีคนดู
To triumph!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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  creep หมด อุ้ยได้ ulti แล้ว โอ้ จริง ulti ตัวนี้ก็ถ้าใช้ดีๆ มันก็จะได้ผลดีนะ แต่ถ้าใช้แบบไงอ่ะ
Always forward.
ไม่คุ้มมันก็จะไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่อ่ะนะ เออ เจ้าป่า เจ้าป่าเหรอ เจ้าป่า เจ้าป่า เจ้าป่าจะบวกเจ้าป่าไม่ไปแล้วเว้ยไม่
Victory calls.
เปิด skill หอนแล้วใส่กูเลยนะกูไม่ช่วยมึงครับ เฮ้ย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 เจมจนเจมจนกับเดียโบมากช่วงนี้
The warrior never broken.
โอ้ creep นี้กูขอ กูเป็นคนตี โอ้โห เดียโบยังตาม ไอโชแกต
A Demacian does not retreat.
เธอแม่คุณ ตี shutdown เลย ทำเขาไว้มากนะอีหยี ผมเรียกมันมาสเตอร์หยี อ่า
My king commands.
ตัวที่ว่องไวสุดยอดนะมาสเตอร์หยีนี่แต่เดียโบมายังไง เดียโบไงบวกเลยไหม บวกเลยไหม เดียโบมา งั้นก็บวกด้วย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Fate has made its choice.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ให้มันได้งี้เดียโบ มาฮิวก่อน โอเค ฮิวแล้วเข้า
Perish with honor.
ฮิวแล้วเข้าวอลวิก เข้าวอลวิก เข้าวอลวิก กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย แล้วกูจะกลับไปทำไมวะเนี่ย เฮ้ย วอลวิก อูวอลวิก ใจเย็นอูหนีวอลวิก
Done.
ไม่ทัน ตาย โอ้ย ทำไมมัน ทำไมมันค้าง โอ้ เกมค้าง อืม ตังค์มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็ซื้ออะไรไม่ ไม่ค่อยจะได้หรอก นะ โอเค หาของก่อนนะครับ เตรียมออกครับ ไอ้นี่มันต้องรออะไรวะเนี่ย รอ รอ ยังซื้ออะไรไม่ค่อยจะได้เลยอะ ไปก่อนแล้วกัน
Sound the march.
ไปช่วย ไปช่วยฟิโอล่าก่อน นะ teleport ไปเลย teleport ไปเลย โอเค ท่านผู้ชมครับ ระหว่างที่
Only actions truly
ระหว่างที่ผมตัดคลิปไปเนี่ย ระหว่างที่ผมตัดคลิปไปเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องนะ ผม ผมไปทำธุระนิดนึง แล้วผมมาไปตรงป้อมแล้วโดนฆ่ากลายเป็นสอง โอ้โห เลขสวยมาก ฆ่าสองตายสอง assist สอง โอ้โห สุดยอด เลขสวย เลขสวย กลางปลายฟิโอล่าใจะเย็น ฆ่าสองตายสอง assist สอง เก็บเลยนะ
Always forward.
ฟิโอล่ากลัวไรนะ วอลวิกนะ
Killing spree.
อ้าว ฆ่าอาเช่ เอา เดียโบมาช่วย มันก็เดียโบแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ เอ อ
Do not fall.
คีปตัวนี้กูขอ โอ้ ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรแคสแคส LOL แม่งเลย อันนี้ดี โอ้โห ที่นั่นทำเป็นเก่งไอเดียโบ แม่
Press the assault.
อืม นั่นแหละฮะ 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 เด้งกูด้วยใช่ไหม เด้งกูด้วยใช่ไหม ฮะ เดียโบ
The warrior spirit is never broken.
เออ ตามไปเก็บดิ โอ้ ไม่ตามนะฮะ ตาเขาบอกตาม ตามไอ้โง่ <laughs> ตามให้กูตาย
Enemy rampage.
เอ็นมีแรมเพจ
Here's a gift and a spear behind it.
โอ้มึง อาถอกมึงเล่น คือผมไปเห็นคนเล่นอาถอกมา คือแบบเล่นแบบปับปับปับแบบไงอะฆ่าได้ยี่สิบคิวอะไรเงี้ย ไอ้นี่มันเล่นยังไงของเขาเนี่ยผมงง จริงๆ ตัวทุกตัวแม่งเล่น เล่นก็เล่นได้เทพหมดนั่นแหละ แล้วแต่คนเล่นนะ แหม อุตส่าห์ตี ไอ้ที่ ไอ้ที่มินเนี่ยนเสือกได้ แหม พี่แกลัดคลิปกูไปหมดเลย
Unstoppable.
ตีเลย กูไม่สน
Do not fall.
ลัดฮีโร่กูแล้วก็ลัดคลิปกู เปิดวอลคาย เปิดวอลคายวิ่งแล้วก็กลับ โอเค โห แหลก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 เนี่ย มันอัดไปด้วยแล้วมัน แหลกนะ
My king commands.
โอเค ฆ่าฆ่า แมตช์หนึ่งใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะถ้าเล่นแบบนี้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Victory calls.
กลัวโอ้เหลือเหลือแต่ minion ยิงไกลโอเค รอ creep รอ creep ตีป้อมสบายสบาย
Here's a tip, and a spear behind it.
ตอนนี้ตังผมยังรออีกสักหน่อยก็น่าจะพอออก Bloodthirster ด้วยได้ เออ ตอนนี้เดียโบมัน
Sound the mark.
คือตอนนี้ผมงงว่าคู่หูมันไปไหนผมงงว่าตอนนี้มันแหลกเพราะมันแหลกแล้วผมก็วอคายแล้วผมก็วอคายผมก็ตีมัน เออ เป็นของกูแล้วเนี่ยทีเนี้ย
Perish with honor.
ไปไหนเดียโบ เดียโบอีกนิดเดียว อู้อู้อะ
Been slain. Your team has destroyed a turret.
โอ้ยเหี้ย ไอ้บอมบ้าไอ้มินเนี่ยนส้นตีน โอ้ไอ้มินเนี่ยนเอ้ย ฟิโอล่าโอ้ฟิโอล่าไปดันกลางนะฮะ ร่วมกับ
It shall be done.
อาร์ช็อกนะเขาร่วมงานกันช่วงนี้เขาเปิดโปรเจกต์ด้วยกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว หาของใส่ก่อน ของอ่าชิ้นนี้นะคลิกขวา หนึ่งครั้ง Bloodthirster ขาดเงินอีกประมาณ สี่ร้อย บาทก็จะได้แล้วนะ
To triumph.
teleport ไปกัน
Your team has destroyed a turret.
teleport teleport โอเค แล้วก็เราก็จะเจอกับเดียโบเลยทันทีครับ
A Demacian does not
เอาไง เดียโบเดียโบกูแค้นมึงเอาไงเดียโบเดียโบเอาไงวะอะ โอ้เดียโบอืมเอาไงอุ้ย minion แม่งเลงแม่งเลงกู
Fate has made its choice.
เดียโบไม่อยู่ไหนแล้ววะ มานี่ดิ เดียโบ
An enemy has been slain.
ไปไหนเดียโบไปไหนไปไหน
You have slain an enemy.
เออ มันได้อย่างงี้
Always forward.
โอ้ค่าสามตายสาม assist สอง ฟีล่าหายครับ ชีแม่งยิงโคตรแรงอ่ะ โอ้ ทำไมเลือดผมน้อยอย่างเนี้ยงง อืม
A Demacian does not retreat.
ขอฟาร์มเวลก่อน creep หมด กลัว creep มากเลยตอนนี้ creep มันยิงแรง โอเคออก Bloodthirster ได้แล้วโอ้
Their lives are forfeit.
ช่างเป็นอะไรที่ดี ช่างเป็นอะไรที่ดีผมจะไม่ไม่มีวันให้ไอเดียโบมันได้ผุดได้เกิดเลยครับ อืม พูดจริงเลยคือแบบเกลียดแม่งมากตัวเนี้ย
My king
Your team has
ถ้ามันถึกได้มันก็
commands.
destroyed a turret.
ถึกนะมันอีเดียโบนะ แต่ว่าทำไมตอนนี้ผมปล่อยให้มันดันมาไกลมากมันเยอะมากเลยตอนเนี้ย
An enemy has been slain.
ผมหายไปไหนหมด ขออนุญาตนะผม
Only actions truly speak.
จะ อาจจะ โอ้ ทำไมคีปมันเยอะมากเลยละเกะละกะหมดเลยเนี่ย ตีตีโอ้กวาดหมด
Sound the march.
An enemy has been slain.
ดัน ช่วงนี้ช่วงดันแบบดันเรื่อยๆอ่ะ เลือดก็ฟื้นเรื่อยๆหลังจากการบวกกับเดียโบไป
Press the assault.
ค่ะ
An ally has been slain.
โอ้โหโอ้โห
Do not bore me.
โอ้โหเดียโบหายหน้าหายตา ช่วงนี้เดียโบหายหน้าหายตาเดียโบหาย มันไปบวกแถวฐานมันปะวะมันไปออแถวตรงกลางนั่นน่ะ
Victory calls.
มีผมแม่งดันตรงเนี้ย <laughs> จิงทำไมจิงอยู่ตรง แต่ตรงเกิดอะมันหลุดอะ
An enemy has been slain.
โอ้โห รอบนี้โคคือกูกูฆ่าได้น้อยมาก ตอนนี้ ฟิโอล่าโดนดันกลับมาจากเท่าที่ดูใน
Fate has made its choice.
minimap โดนดันกลับมาโดยลักนะแล้วก็ อีอาเช่อืม ไปดันเข้าเรื่อยๆเออ
To triumph!
An enemy has been slain.
ตี ตี เดี๋ยวหลังจากผมออกบัตรเทสเตอร์ผมจะออกบัตรของตีเร็วด้วยฮะ
Killing.
มันตีเร็วยิ่งขึ้น
Press the assault.
ของตีเร็วไว้ทำอะไรก็ต้องเอาไว้ตีเร็วเนี่ย ฟาร์ม ตี ป้อม
Perish with honor.
ผมจะทำการเปิด skill แล้วตีป้อมเลยนะฮะ ไม่ไหวครับเปิดตีโอเคเรียบร้อย
Has destroyed a turret.
It shall be done.
เอ๊ะเดีย โบเดียโอเดียโบอยู่นี่เออแต่ไม่มีฮีโร่มานี่เลยนะ
An ally has been slain.
แต่เท่าที่ดูมีกูดันอยู่ตรงนี้คนเดียว เรากำลังช่วย support พวกนายอยู่นะนายไป
And a spear behind it.
ทำอะไรกันใน ป่านั่นน่ะ
An enemy has been slain.
อืมตังค์แม่งก็พอแล้วยังไม่ได้ไปซื้อเลย ไม่ได้ต้องคุมเลน
The warrior spirit is never broken.
ประจำเลนนะฮะ แต่ตอนนี้ผม ผมอยากไปแจมด้วยจังเลย ต้องเดินอ้อมป้อมอุ้ยโอ้โดน ทำไมต้องโดนกูอ่ะอ้าวรักว่าไงรักสวัสดีครับ อือหือ ไม่กล้าครับแอนนี่
An enemy has been slain.
อ๋อแอนนี่โดนฆ่าแล้ว อุ้ยรักโอ้ อุ้ยกูไม่น่าเลยโอ้ไม่น่าเลยกูเออ เฮ้ย
Sound the march.
หยี ไอ้มาสเตอร์หยี โอ้
Has destroyed
โอเค โอเค กูรอดได้ไง กูรอด กูรอดได้ไง โอ้ดีเลย ดีเลย ดีเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปออกไอ้นี่ก่อนนะ กลับบ้านไป ผมต้องหาดงหญ้าสักดงนี่นะ
Rampage.
เจอแล้ว โอเค กลับบ้านไปออกบัตรเทสเตอร์ได้แล้ว
Your team has destroyed an inhibitor.
โอเค จะจบเกมนะฮะ ไม่ทันไร โอเค โอ้แหลกแหลกแหลก
Unstoppable.
โอ้โหไม่ทันไรใครแม่งได้ unstoppable แล้ว
Shut down.
โอเค เราได้แล้ว แล้วก็ผมจะเอาเจ้าตัวนี้เป็น อ่า ของตัดภัย ของตัดไปนะฮะ ก็ซื้อนี้ก่อนสองอัน อ่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ เราก็เหลือไอ้แวมพิกเนี่ยนะฮะ ก็จะได้แล้ว มัน ช่วยดูดเลือดด้วยในระดับหนึ่งนะ
My king commands.
โอเค teleport อีกเท่าไหร่ถึงจะ
Rampage.
standby จะได้ warp ไป สอง หนึ่ง ไปนะจ้า teleport
Unstoppable.
ฟูอาทอก อาทอกมันเกิดกับเขามั่งเลยวันเนี้ย
Down.
โอ้โหออกดูดเลือด ฝืดลัด <laughs> ลัดป้อม ลัด ลัดคีป ลัดหมดทุกตัว อีรักครับ อีรักกูก็เกลียดมันเหมือนกันครับ ไม่ชอบยิงเวท ยิงเวทส้นตีนส้นตีนอะไรมาใส่ผมไม่รู้ ผมนี่แหละ คือมันจะ มันจะเป็นอะไรที่ส้นตีนมากครับ เวลาบวกแล้วแม่งแหลก โอเค ผมลาเขาได้ฮะ โอเค เปิด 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 โอเค ลาได้อีกทางหนึ่ง เป็นห้าคิว วันนี้โดน slow วันนี้โดน slow ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว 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 อุ้ย อาเช่ โอเค พวกเราจัดการได้ครับ มามากูฮิวให้มึง กูฮิวให้มึง มึงช่วยกู ขอบคุณมากครับผม อีอันนี่ อีเด็กดอก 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 เอาไปหน่อย โอเค จัดการด้วย เฮ้ย โอ้อาทอกเข้าไปไม่ระวังครับ โดนบ่อน้ำยิง ไม่ใช่บ่อน้ำ โดนแท่นเชิญยิง เออ โอเค จะจบแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้จะจบฮะ ลดแรกแจกแถมนะ ลดแรกแจกแถม ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมควรจะเปิดแชนติได้นะ โอ้โห แม่งเยอะ แม่งเยอะ โอ้โห อุ้ย แม่งเยอะ แม่งเยอะ อันติ อันติสุดท้าย ขอส่งท้าย <laughs> ส่งท้ายไม่ได้ โอ้ย แม่งค่าห้าตายสี่ถือเป็นสถิติที่ส้นตีน โอ้โห มัตตยีมึงคิวเอาคิวเอา โอ้โห มัตตยี มัตตยีแม่งคิวเอาคิวเอา
Your team has destroyed
สุดท้ายก็โดน สุดท้ายก็โดนเจ้าป่า แน่
Shut down.
เดี๋ยวผมขออัพเป็นนี่แล้วกัน เวลมันน้อยนะ โอเค แล้วผมก็จะได้เจ้านี่ ฟิงได้ แล้วก็ซื้อได้ยังวะ นี่อีกสองร้อยสี่สิบ
An enemy has been slain.
โอเคเป็นอันนี้ อันนี้เก้าร้อยโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแต่จะทันมั้ย
The warrior spirit is never broken.
ออกของ อุตส่าห์ออกของ อุตส่าห์ออกของ ไป อย่างน้อย อย่างน้อยให้มึงเดินได้ครึ่งทางก็ยังดี โอเค ตอนนี้ป้อมแตกแล้วอะเดี๋ยวแอนเชียนนะ เฟียร่าแกไล่ เฟียร่าระวังแท่นอัญเชิญ <laughs> เฟียร่าโดนแท่นอัญเชิญยิง โอเคไป
Their lives are forfeit.
โอเคจบ เอ๊ะ ออกของยังไม่ทันได้ใช้เลย ยังไม่ทันได้ใช้ของเลยครับ โอ้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้ากับเกมจะเป็นเกมอะไรก็ต้องดูกันก่อนนะฮะ แต่นี้มา LOL หน่อยดีกว่านะ โอเคครับผม สวัสดีสวัสดีครับ